สวัสดีครับ My80BIKE มาแล้วครับ พบกับ My80BIKE rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาส่งมอบความสุข ครั้งใหญ่อภิมหาโคตรใหญ่นะครับ นี่เป็นจักรยานพับโคตรโคตรของ TERN นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในซีรีส์ของ eClipse นะครับ เป็นพี่ใหญ่ของมันเลยนะครับ เพราะคันนี้คือ tERN eCLiPSE X22 ครับผม คันนี้เป็นรถมือสองของที่ร้านนะครับ จริงๆแล้วคันนี้ ผมมาซื้อต่อลูกค้ามานะครับ เพราะผมชอบมัน สมัยนั้นออกเปิดตัวจำได้ว่าราคาเปิดตัวมัน120,000นะครับ ก็คือเป็น tERN eClipse บางคนเรียกว่ารุ่นนินจานะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ 22 เกียร์ ล้อ ขึ้นซี่แบบล้อน้ำหนักเบานะครับ ดิสเบรกชุดขับ Ultegra แต่ไม่ครบกรุ๊ปนะ แต่เป็น Shimano เกือบหมดนะครับ โอ้ คือไม่สุดจริงในสมัยนั้นครับณตอนนี้ผมว่ามันก็ยังคือรถที่ ดีที่สุดสำหรับ126 นิ้วนะครับตั้งแต่เคยจับมานะครับ พับเรียบร้อยรถ 20 นิ้ว สเปคเดิมเนี่ยจะมาพร้อมยาง Schwalbe Kojak แบบนี้นะครับ เป็นยางซิ่งนะครับ ยาง slick ล้นๆเลยนะครับ แต่เนื่องจากยางอายุมันเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าคนนี้ก็จะชอบยางที่แบบว่า ลุยๆหน่อยนึงนะครับ ก็เลยเลือกเป็นยาง Schwalbe Black Jack มาเดี๋ยวขอกางก่อนนะครับ แล้วมาดูกันว่าเจ้า tERN eCLiPSE X22 คันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมตั้งชื่อว่าเป็น eClipse X22 Moto Look นะครับ มันจะเหมือนล้อมอโตครอสนะครับอ้วนๆแบบนี้นะครับยางอ้วนๆนี่ดอกนะครับเดิร์ดๆนะครับ มา ระบบการพับกางตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวพวก Work ทุกประการเลยนะครับ ก็ยังเป็นคอแบบฟิสิกส์ TD นะครับ เป็น T-Type นะครับ ติด stem Syntace มาให้นะครับ พับกางง่ายและขนาดเล็กนะครับ พับกางโดยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันโคตรดีงามโคตรๆนะครับ อันนี้เนี่ยผมตั้งแต่ไว้สูงนิดนึงนะครับเผื่อเขาไม่อยากก้มเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครอยากรู้ราคาปัจจุบันบ้างนะครับ ผมว่าทุกคนอยากรู้แหละว่าอุ้ย ขนาดเมื่อก่อน120,000ตอนนี้จะไปเท่าไหร่ครับเฮ้ยราคาใกล้เคียงเดิมครับผมเรามี reference นะครับนี่ผมทำการบ้านมาเรียบร้อยนะครับ ราคาในเว็บของสิงคโปร์นะครับ เว็บชื่ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูวันนี้ My Bike Shop นะครับว่าชื่อคาราเราเลยครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 4,900 เหรียญสิงคโปร์นะครับ ก็เดี๋ยวมาคำนวณอัตราทดเป็นไรกันนะครับอัตราทดคำนวณเมื่อกี้เรากดดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ 4,900 เนอะ มือถือเครื่องนี้ตอบสนองเฮียไม่ดีเลยนะครับ สิงคโปร์ดอลลาร์อยู่ที่ราคาขายออกที่ 24.9 นะครับ 24.9 นะครับ 24.9 บาทต่อ เหรียญสิงคโปร์นะครับ คูณด้วย 4,900 เหรียญสิงคโปร์ไป 122,000 บาทนะครับเฮ้ยมีถูกกว่านี้ครับผมเดี๋ยวจะหาว่าเราเอาราคาโหดมาแกงกันนะครับ เอาประเทศที่ยอดฮิตจักรยานมาก่อนเลยครับที่คนชอบรีวิวด้วยกันคือฮ่องกงนะครับ นี่ราคาจาก เว็บ tERN ของฮ่องกงนะครับ eClipse X22 เนี่ยอยู่ที่ 24,800 เหรียญฮ่องกงนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนเหรียญฮ่องกงเนี่ยตอนนี้อยู่ดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ฮ่องกงอยู่ที่ 4.27 นะครับ 4.27 นะครับจำไว้ครับ 427 นะครับ 427 248 คูณ 427 นะครับ ก็ 24,800 นะครับ คูณ 4.27 นะครับ ก็ 105,000 กว่าบาทนะครับอันนี้นะครับผมบอกก่อนว่า มันไม่รวมภาษีนำเข้านะแล้วก็จะโดนเยอะมากและที่สำคัญคือผมคิดว่าทางบริษัทเขามีนโยบายห้ามส่งข้ามประเทศกันนะครับ มา เห็นราคา11,000กันไปแล้วนะครับ คันนี้ ที่ผมภูมิใจมากเลยเพราะว่าลูกค้าพี่คนนี้น่ารักมากเพราะว่าเขาบอกว่า ผมมาชอบดูคลิปรีวิวของเฮียนะครับเราเรียนลูกค้าพี่คนนี้ก็มาแบบนี้เลยครับก็คุยกันเสร็จปุ๊บก็ ผมมาสนใจ รถตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะครับก็น่าจะมีหลายรุ่นอยู่เหมือนกันสุดท้ายบอกว่า จะจ่ายเงินทันทีนะครับขอให้มันสุดเด็ดขาดให้หายคาใจกันไปข้างหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาเห็นรถคันนี้อยู่ตรงช่องเนี้ยทุกครั้งที่รีวิวรถนะครับอยู่ตรงนี้เลย ก็ รถเก่ามือสองนะครับ ก็เลยเข้ามาคุยกัน ก็เลยสรุปจบเป็นคันนี้นะครับราคาผมไม่ขอเปิดเผยแต่เอาง่ายๆว่าถูกกว่าของใหม่แน่นอนนะครับ พร้อม อะไรที่เราใส่ให้เพิ่มแล้วก็ full service เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเล่าข้อดีของมันอีกนิดนึงก่อนนะครับที่ผมชอบมากเลยคือ รถล้อใหญ่เนี่ย การขี่มันจะเสถียรกว่ารถล้อเล็กอันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าหลักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่ปฏิเสธได้นะครับคือจุดศูนย์กลางของล้อกับแฮนด์มันใกล้กันนะครับความเสถียรมันเยอะกว่า รถล้อเล็กนะครับ ต่อมาครับก็เรื่องของการพับกางนะครับที่บอกตัว Eclipse เนี่ยเวลาพับมาเนี่ย ระบบการพับทุกอย่างมันเหมือน Tern Word เลยนะครับคือเล็กเหมือนรถ20 นิ้วเลยแต่ว่าใหญ่ที่ขนาดเฟรมกับล้อนั่นเองส่วนความบางอะไรต่างมันเท่าหมด แล้วก็ที่สำคัญคือ ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนาดไปตำแหน่งของแฮนด์อะไรเงี้ย คุณไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรในการที่จะมานั่งพับเลยเพราะว่ามันพับเหมือนรถ Tern Word ทุกประการนะครับ ส่วนอะไรที่ติดรถมาถามว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้เนี่ยด้วยความที่อายุมันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับก็คือในซีรีส์ปีนู้นนะครับยังเป็น Ultegra ตระกูล8600 อยู่นะครับ ส่วนท้ายเป็น105นะครับ11 speed อัตราทด11 28นะครับจานหน้าตัวนี้โคตรเจ๋งเขาให้ FSA มาเลยครับ เป็น FSA ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับก็ Summer ครับตัวนี้จะเป็นกระโหลก BB 386 แล้วนะครับ สุดจริงสับจานหน้าเป็นตัว105 5800 นะครับเบรกจะเป็น Shimano SLX นะครับเป็นไฮดรอลิกมือเกียร์ก็เป็น Shimano SL RS 700 นะครับ ในอนุกรม7 speed นะครับจะเป็น105 Ultegra Dura-Ace จะใช้มือเกียร์แฮนด์ตรงตัวเดียวหมดคือ SL RS 700 นะครับไม่มีตัวอื่นแล้วนะครับแฮนด์ตรงนะ หลักอานก็อย่างที่เห็นนะครับของ Tern นะครับแล้วก็ตัวเบาะ Ergon นะครับ รุ่น CSMC 30 Pro นะครับ ปลอกแฮนด์ก็เป็น Ergon นะครับ เดี๋ยวเข้าไปใกล้กันเลยครับว่าเจ้านี่เป็นยังไงกันครับ ผมคุยพี่นี้ชอบมากครับพอคุยกันเสร็จปุ๊บเราคุยกันหลายเรื่องนะครับในเรื่องของรถเรื่องของนู่นนี่นั่นนะครับก็ส่วนใหญ่ครับก็จะมีจริตที่ตรงกับเรานะครับเราก็ชอบคุยกับลูกค้านะครับมันสนุกดีนะได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ คันนี้เนี่ยเดิมมันเป็นสีด้านนะครับแต่เนื่องจากว่ามันเปื้อนน้ำมันหลายที่ นะครับเราก็เลยจัดการ เรื่องสีนิดนึงแล้วก็รถคันนี้น่าใช้ในเมืองคิดว่าคงเลอะบ่อยแหละก็เลยขอทำเป็นสีเงาแล้วกันนะครับใน process สีเงาเนี่ยไม่ได้พ่นสีไม่ได้ทำอะไรนะคือเราขัดเคลือบนะครับให้เป็นสีเงานะครับเพื่อที่ว่าจะได้ดูแลได้ง่ายๆเราเปื้อนแล้วก็เช็ดง่ายนะครับ ล้อเนี่ยเด็ดมากนะครับเพราะว่าล้อ Kinetic Pro X ตัวนี้มันจะเป็นล้อซี่น้อยที่เป็นดิสเบรกนะครับมันไม่ได้หาง่ายนะพูดตรงไม่ได้หาง่ายนะครับ จานหน้าก็ FSA ครับ 5034 นะครับ นี่เหมือนจานแต่งนะครับ น็อตแต่ง จากโรงงานมาเลยนะครับตีนผี Ultegra นะครับ8600นะครับขายาวนะครับ เฟืองท้ายก็11 28นะครับ ดิสเบรกไฮดรอลิกนะครับ ล้อของ Tern ตัวท็อปเนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นด้วยลวด Sapim นะ มันจะทนมากนะครับ ยางดอก Schwalbe Black Jack นะครับ อันนี้ก็เลยเพิ่มจุกลมสีแดงให้เข้าเราไปด้วยนะครับ แล้วก็บันไดแบบปลดเร็วได้เราก็เลือกเป็นตัวที่ปลดง่ายนะครับ พร้อมถุงก็คือ Velco M111 นะครับ โซ่เป็นHG 600นะครับน่าจะเป็น 105 นะครับ หลักอาน Tern ตัวท็อปนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีด้านที่จับเป็นสีเดียวกับรถนะครับ แล้วก็มีโลโก้ข้างหลังนะครับ by Syntace นะครับ เบาะตัวนี้นะครับ Ergon SMC 30 Pro นะครับ stem ก็เป็นของ Syntace นะครับ Syntace License นะครับ ตัวนี้ มือเกียร์ปลอกแฮนด์นะครับ Ergon นะครับ GS 2 นะครับ ไอ้ GS1 นะครับ พอ full service แล้วก็จะเรียบร้อยเนียนตานะครับ อันนี้เราแถม strap รัดให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ป้องกันรอย เพราะเราพับมันจะมีอะไรไปโดนตรงนี้นะครับ ก็เป็นของสไตด้านะ ก็คงไม่ได้หาง่ายครับเหมือนกันอย่างที่บอกที่นี่ก็จะมีอะไรที่เป็นกิมมิคให้ลูกค้านะครับ ขาตั้งนะครับ ก็เป็น mass load แบบขาเดี่ยวที่ปรับได้ด้วยมือครับไม่ต้องใช้เครื่องมือครับ ก็ให้เหมาะสมกับรถครับผมเดินสายให้เรียบร้อย full service ให้หมดกระติกนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับผม กระติกเป็น fix lock นะครับ ตัวนี้มันสามารถที่จะปลดเร็วได้นะครับ ซึ่งมันดีมากนะครับ ใส่คืนง่ายมากนะครับเดี๋ยวเป็นตรงๆนะครับ เข้าไปเองนะครับ ชุดคอของ Tern Physics TD นะครับ ตัวคอของ Tern Physics TD เนี่ยตัวนี้นะครับ จะเป็น generation ใหม่นะครับ คือตัวปลดล็อกมันจะเป็นพลาสติก พร้อมที่ว่าด้านในเนี่ยมันจะมี ตัวคลิกล็อกในการปรับนะครับ ใช้มือปรับได้เลยนะครับ ตะเกียบที่เด็ดมากของ Tern คือมันเป็น hydroform นะ ทรงมันจะแบบ สุดลิ่มเลยนะครับ ดูแบบนี้นะครับ นี่ ชวบ คาดเดานะ คาดเดาเอา ว่า ตะเกียบหน้ามันใส่เบรกหมอบได้ แต่อย่าไปใส่มันเลยไปที่เบรกไปแล้วนะครับ <laughs> โอเค นะครับ เป็นไงบ้างครับ tERN eCLiPSE X22 Moto Look คันนี้ แจ๋วใช่ไหม จริงๆผมบอกเลยตอนแรกผมจะเอาไปขี่เองแล้วนะครับ แต่แบบอ่ะผมก็ให้โอกาสทุกๆท่านแหละ คือใครสนใจรถที่ผมมีอ่ะ ถ้า คุยกันแล้วคลิกกันนะครับ ผมก็เหมือนกับแบ่งกันใช้แบ่งกันชมนะครับคันนี้เนี่ย ลูกค้าก็น่ารักมากนะครับพี่เขาโอเคมากคุยกันหลายเรื่องครับโดยเฉพาะเรื่องจักรยานนะครับ ก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับหลายๆเรื่องซึ่งจริงๆที่ผมบอกผมชอบนะเวลาได้คุยกับคนเรื่องจักรยานหรือเรื่องรถยนต์หรือเรื่องอะไรที่เราสนใจเหมือนกันนะครับ ในยุคของผมเองเนี่ย จักรยานเสือภูเขาเนี่ยเป็น126นะครับ ก็ จะมีความผูกพันกับชุดขับพวกตระกูลของชิมาโน่ซะส่วนใหญ่นะครับคันนี้เนี่ยเป็น126เหมือนกันแต่ว่าก็เอาชุดขับหมอบมาใช้เนื่องจากว่าเป็นรถทำความเร็วนะครับคันนี้ก็ เดี๋ยวต้องให้พี่เขาไปลองดูก่อนว่า ใช้ยางแบบโมโตแล้วเป็นไงบ้างนะครับอยากกลับเป็นยาง slick ไหมก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกความไว้วางใจนะครับโดยเฉพาะ กับ พี่ท่านนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเฮียไปก่อนครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม